สวัสดีค่ะ peart's Potter Review ในวันนี้นะคะ จะขออนุญาตเปิดกรุของสะสม Harry Potter เหมือนเดิมนะคะ โดยวันนี้ จะเอากล่องนี้มาให้ดูกัน กล่องนี้จะเป็นของที่เพิร์ทได้รับมาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ตั้งแต่ปี 2010 ซึ่งก็คือ 11 ปีที่แล้ว ใครยังไม่เกิดบ้างไหมในนี้ <laughs> อันนี้เอาจริงๆยังไม่รู้ว่าใครส่งมาจนบัดนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมบอก ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวระลึกความหลังก็คือเหมือน จะได้คุยกันผ่านทาง Facebook อะไรเงี้ยค่ะ เขาเป็นแฟนคลับรายการจากแฟนพันธุ์แท้นะคะ ที่เพิร์ทแข่ง ตอนนี้ยังไม่แข่งรอบที่2นะคะ แข่งรอบแรกในปี 2007 นะคะ แล้วก็เหมือนเขาทักมาแล้วก็บอกว่าขอที่อยู่หน่อย นะคะ จะส่งของขวัญวันเกิดไปให้ ส่งของขวัญวันเกิดมาให้นะคะ ซึ่งก็คือ ตอนนั้นเพิร์ทก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยให้ส่งมา ที่ทำงานนะคะ ทีนี้เขาก็ไม่ยอมแบบเปิดเผยตัวตน ไม่บอกอะไรเลยนะคะ นี่ถ้าดู ที่กล่องนะคะ มัน <laughs> ชื่อที่อยู่ผู้ส่งเขาเขียนเป็น Harry Potter FC นะคะ The Cupboard Under the Stairs 4 Privet Drive Little Whinging Surrey นะคะ ใครรู้บ้างมันคือที่อยู่ของอะไร ที่อยู่ของ Harry Potter ตอนที่เขาอยู่กับลุงและป้านะคะ เนาะบ้านแรกเลยตอนที่อยู่ห้องใต้บันไดนะคะ ก็คือ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันข้างในดีกว่าว่า มันคืออะไร นี่เปิดมาแพ็กเกจแบบว่า น่ารักมาก นี่ เขาจะใส่กล่องมานะคะ หลายชั้น นี่เจอของแล้ว นี่ด้านในนะคะ คือตอนดีใจมากอะแบบ ต้องบอกว่าช่วงสมัยนู้นพูดแล้วดูแก่จังเลย
Oh no!
แต่ว่าก็คือ ตอนช่วงแรกๆอะนะคะที่ Harry Potter เข้ามาในประเทศไทยเราจะหาของสะสมที่มาจากต่างประเทศยากมากๆนะคะคาดเดาว่าอันนี้น่าจะมาจาก Noble Collection นะแต่ว่าคือมันไม่มีเขียน แต่ว่าด้านหลังก็เขียนแค่อันตัวนี้ค่ะ Harry Potter นะคะ ซึ่งมันก็คือ pin set เป็น ตราโรงเรียน Hogwarts แล้วก็เป็นบ้านตราประจำบ้านทั้ง4นะคะ นี้เนี่ย Gryffindor Ravenclaw นะคะ Slytherin แล้วก็ Hufflepuff เนาะ อันนี้จะบอกว่าได้ใช้จริงๆนะ เพราะว่า เนื่องจากแบบช่วงแรกๆพอเราได้ยูนิฟอร์มได้อะไรมาใช่ป่ะเราก็จะใส่ เวลาไปงานไปนู่นนี่นั่นพอมันเริ่มหลายๆงานนะคะมันเกิดการเบื่อเนาะเราก็ต้องแบบว่าประยุกต์กันบ้าง อย่างเช่นชุดนี้เป็นต้นอันนี้คือแบบ คิดเอาเองแล้วก็ใส่ไปจริงๆเมื่องาน รอบปฐมทัศน์ของ Fantastic Beasts ภาคแรกนะคะ ก็คือใส่ไปชุดนี้เลยแล้วก็ มันไม่มีตาประจำบ้านใช่ไหมคะเราก็แถด้วยกันแบบ นี่เอา pin set อันนี้แหละมาติด มันอยู่เดี๋ยวนะเช็คก่อน ข้างนี้เราก็ติดตรงนี้ เนี่ยก็จะเป็นกริฟฟินดอร์นะเห็นไหม ก็รอบแรกที่ใส่นะคะก็ ติดอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนบ้านเราก็ ติดไปอีกนี่ นั่นแหละค่ะ แต่อีกสองบ้านยังไม่ได้ใช้เลยเนาะ ยังไม่เคยใช้เพราะว่าคือจริงๆเริ่มงงเหมือนกันว่าตัวเองอยู่บ้านไหนนะคะเพราะว่าทำ test แต่ละทีก็บางทีก็ได้กริฟฟินดอร์บางทีก็ได้เรเวนคลอ ทำอีกทีนึงบางทีก็กลับมากริฟฟินดอร์เหมือนเดิมนะคะก็เลยมีความสับสนในตัวเองบางทีแล้วก็ เลยเปลี่ยนบ้างอย่างเงี้ยแต่จริงๆชอบสีของทางกริฟฟินดอร์มากกว่าแล้วก็คิดว่า เออ มันสดใสดีแล้วก็เหมือนอาจจะเข้ากับ character ของเรามากกว่าเพราะว่าเรเวนคลอจริงๆก็มีด้านนั้นอยู่ด้านที่แบบว่า nerd nerd คงแก่เรียนอะไรเงี้ยแต่ว่า พอใส่แล้วมัน เราว่าสีมันแบบเรียบร้อยอะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะนี่วันนี้ติดให้ครบเลยอะ ปรากฏติดเบี้ยว ก็ใครที่ส่งมาให้นะคะแฟนคลับที่ส่งมาให้ถ้าได้มาดูขอบคุณมากๆนะคะได้ใช้ประโยชน์จริงๆเนาะแบบ ใช้ไปหลายหลายหลายรอบหลายงานแล้วแล้วก็ เอาไปใส่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ มีเอาไปออกงานไปอะไรเนาะใครที่เบื่อยูนิฟอร์มปกติก็เอามา apply พลิกแพลงได้เหมือนกัน นะคะติดให้ครบเลย โอเค มาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ texture มันก็คือเป็นทองเหลืองเลยนะคะ ทองเหลืองแหละ เพราะว่าเคยต้องมานั่งขัด ทีหนึ่งเหมือนตอนแรกอะเก็บไว้นานมากเราไม่ได้ใช้ แล้วมันก็ดำมันดำจนมันไม่เห็นตาแล้วอะมันดำแบบ คือคราบดำเราก็ต้องแบบเอาน้ำยาขัดทองเหลืองอะค่ะมานั่งขัด นานมากเป็นชั่วโมงกว่ามันจะหาย ให้ความรู้สึกเหมือนโดนฟิลช์ลงโทษอะค่ะแล้วให้ไปขัดถ้วยรางวัลในห้องถ้วยรางวัลอารมณ์นั้นเลยนะคะ แต่ว่า สุดท้ายขัดแล้วมันก็เงางามดีนะคะ โอเค วันนี้ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ถ้าชอบก็สามารถ subscribe channel ของเพิร์ทนะคะ peartony นะคะ แล้วก็ติดตาม peart's Potter Review กันใน EP ต่อ ๆ ไปได้นะคะ ใครอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย